กลัวไม่สนใจ
<laughs> สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ค่ะไปแล้วไปเที่ยวกันค่ะวันนี้นะคะ
ดูนิ่งมากเลย
พี่ฮันนี่ทำไมวันนี้นิ่งอ่ะ ฮะ เป็นไรอ่ะ เออ นิ่งปี๊ดเลยนะแม่แม่
ปกติจะวิ่ง
ปกติตีดา มาแล้วนะคะทำไมนิ่งแท้วันนี้เป็นไรนี่ ทำไมไม่กระดีกระดาเลย ปกติออกนอกบ้านนะคะ จะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ดีใจ ดึงแม่วิ่งอย่างเดียววันนี้ทำไมนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งมากเลยเด็กน้อยเรา ไป พาเดินออกกำลังกาย เอา เป็นไร ฮะ จะดีใจหรือจะยังไง ฮะ จะดีใจหรือยังไงดีอ่ะไปละ ปกติวิ่งตามเลยนะ วิ่งตามรถเลย เอา เออ ไม่เอาของเขาลูกอย่าไปพังต้นไม้เขานะลูกครับ รั้วเขานะลูกมันเป็นลวดหนาม ดูนะนี่ก็พาไปนะคะปกติอ่ะจะพาออกมาตอนเช้านะคะพอดีแมคโครกับรถสิบล้อทำงานแต่เช้า ก็เลยไม่ได้นะคะก็มาช่วงเย็นกันแล้วกันเนาะแม่ๆเนาะเดินเที่ยว โอ้ เตย พันกันไปพันกันมานะเตย กลัวแต่พี่เตยจะหล่น ดูกองดินข้างหน้าจะเป็นยังไง นะคะ ดูนะแม่จะถึงดินแล้ว ดูที่จะเล่นไหม เห็น รถจอดอยู่ไม่น่าตื่น รถไม่ได้วิ่ง แมคโครไม่ได้ทำงานไม่เป็นไร อู้อู้ อู้อู้อุ้ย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 เล่นแน่เล่นแน่อุ้ยอุ้ยเล่นแน่เล่นแน่เล่นแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นาน โอ้ยหนูอยากเล่นกองดิน หนูอยากเล่นกองดินเพิ่นหมอ เอาก็กำลังปรับพื้นที่นะคะปรับเอาเป็นอะไรนะ ที่ออกกำลังกาย <laughs> อ่ะ โอ้ย <laughs> หนูอยากได้กองดิน <laughs> โอ้ยโยนขึ้นไปโดนหัวเตยได้ล่ะ เอาแล้วบ่ยางแล้ว เอา เจอกองดินแล้วไม่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เอา อุ้ย ทางนี้ก็มี โอ้โอ้โอ้อุ้ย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 แพนด้า มาทำไมแพนด้า <laughs> โอ้เบสอยากได้กองดิน <laughs> โอ้อึ๊บเอา เอา เอา ดู ดึงแม่ขึ้นไป เออ เออ ดึงแม่ขึ้นไป เอาดึง เออ ดึง <laughs> ดึงแม่ขึ้นไป เอาดึง <laughs> โอ้ เอา เอาดึงแม่ใหญ่เลย เอา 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 ดึง <laughs> เอา อยากเล่นกองดิน โอ้ย เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยอยากได้กองดินนะคะ แม่แม่ค่ะ <laughs> ไม่ยอมเดินเลยจะปีนอย่างเดียว พี่พลอยอย่าโยนขึ้นไปนะ พี่เตยอยู่ข้างบน ไปสิไปทางฮอดไส เอา จะได้ฮอดไส เห็นกองดินแล้วไม่ยอมเดินนี่ เอา เอา ถอยลูก ลงมา ลงมาลูก ลงมา โอ้ย พี่เตยขอเล่นก่อน พี่เตยขอเล่นก่อน ขอเล่นนอนพี่เตย ไปนะก็ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ <laughs> กลางหูเลย ให้ก็น้องภูเบศด้วยนะคะ หรือน้องเมษานั่นเองนะคะ เป็นเชือกเดียวกันนะคะ หนุ่มน้อยนะคะ หนุ่มน้อยจอมซนของเรานะคะ วันนี้นะคะ ก็พา <laughs> เดี๋ยวรอดูนะคะ ก็พาออกเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้นิ่งมากเลยนะคะ ปกติจะเป็นแบบว่า อ๋อ ดีใจตื่นเต้นนะคะ พาแม่วิ่งอย่างเดียวนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ เพราะพ่อแม่เขาผลสุดท้ายก็วิ่งตามมาแล้วนะคะ ขอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ แม่ๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆ นะคะ สวัสดีค่ะ